สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณขยา รหัสนิสิต 65090587 สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Cyberloafing นะคะ โลกไซเบอร์ของเรานั่นเองนะคะ ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะทำให้การพัฒนาทางเทคโนโลยีเป็นไปอย่างก้าวกระโดด สมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาท กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และเปรียบเสมือนปัจจัยที่ 5 เนื่องจากสมาร์ทโฟนเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ผสมผสานการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ มีทั้งระบบปฏิบัติการที่รองรับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้นั่นเองนะคะ สามารถตอบสนองได้ทุกที่ทุกเวลา เช่นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต การถ่ายภาพ การค้นหาข้อมูล แม้กระทั่งการสร้างความบันเทิงนะคะ บุคคลต่างๆ นิยมติดต่อสื่อสารทางสังคมออนไลน์ ผ่านสมาร์ทโฟนเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดวัฒนธรรมสังคมก้มหน้า บุคคลมีการใช้สมาร์ทโฟนที่มากเกินไปนำไปสู่พฤติกรรมการเสพติดสมาร์ทโฟน ย่อมส่งผลต่อสุขภาวะนะคะ ทางสุขภาพได้แก่ ตาแห้ง สายตาเบลอนะคะ หรือทำลายจอประสาท นิ้วล็อกอันเนื่องมาจากใช้นิ้วในการพิมพ์ หรือเล่นเกมนะคะ เกิดภาวะเครียด ปวดเมื่อยคอและข้อมือ หมอนรองกระดูกเสื่อม ภาวะซึมเศร้า เป็นโรคอ้วน นอนไม่หลับนะคะ ในขณะที่องค์กรอนามัยโลกนะคะ ได้บรรจุให้สมาร์ทโฟนเป็นหนึ่งใน วัตถุรายชื่อวัตถุอันตรายนะคะ ที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ หากผู้ใช้งานใช้สมาร์ทโฟนเป็นเวลานานนั่นเองนะคะ พฤติกรรมเสพติดสมาร์ทโฟนนะคะ จึงเป็นปัญหาสำคัญนะคะ ในการใช้โลกไซเบอร์ของเรานั่นเองนะคะ โลกไซเบอร์ของเรานะคะ จะ มีสิ่งที่ทำให้แต่ละช่วงอายุนะคะ อยากรู้อยากลองนะคะ ชอบเล่นเกม ชอบเที่ยว ชอบอัปเดตข่าว ชอบทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งชอบพบปะสังคมแบบออนไลน์นะคะ จากการสำรวจพบว่าในประเทศไทยนะคะ เด็กและเยาวชนในประเทศไทยใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้เกี่ยวกับ โลกไซเบอร์นะคะ เฉลี่ย 230 นาทีต่อวันนะคะ ซึ่งสูงกว่าเด็กเยาวชนชาวจีน มีแนวโน้มที่จะใช้ปริมาณสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นนะคะ คิดเป็นร้อยละ 91% นะคะ จะมาพูดถึงการใช้สมาร์ทโฟนในกลุ่มของ Gen Z ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ พบว่ากิจกรรมที่เด็ก Gen Z นะคะ หรือเยาวชนในกรุงเทพมหานคร นิยมใช้มากที่สุดก็คือการใช้สื่อสังคมออนไลน์ เช่น TikTok Twitter Instagram Facebook นะคะร้อยละ 92.5 นะคะ มากที่สุดในประเทศไทยนะคะ รองลงมาพบว่าจะใช้ในการเรียนออนไลน์ พูดคุยหรือโทรผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะ ทางออนไลน์นั่นเองร้อยละ 76.1 ค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่นะคะที่พบจากการเสพติดสมาร์ทโฟนมากเกินไปนะคะ อันเนื่องมาจากกลุ่มนี้นะคะใช้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ หรือว่าเป็นการเสพติดสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ใช้เป็นเวลานานหรือมากกว่าที่ตั้งใจไว้ มีการใช้สมาร์ทโฟนซ้ำๆจนไม่สามารถควบคุมหรือบังคับตนเองได้ เมื่อไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนจะมีอาการหงุดหงิด อาจถึงขั้นขาดความรับผิดชอบ มีปัญหาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ มีพฤติกรรมเสพติดสมาร์ทโฟนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นพฤติกรรมของโลกไซเบอร์นะคะ ที่พบในประเทศไทยนะคะ จากการสำรวจล่าสุดนะคะ ในปี 2565 นะคะ ก็นำมานำเสนอให้ฟังว่าโลกไซเบอร์นั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างๆนะคะ อยู่ที่ว่าผู้เสพหรือผู้ใช้งานนั้นจะสามารถแยกแยะหรือว่าใช้งานให้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ